ผมมองว่าเกมเนี้ยส้มจับน้ำเงินทุบเขียวมากกว่า
อ๋อ
<laughs>
ส้มจับน้ำเงินทุบเขียวเดี๋ยวส้มเขาเถียงนะอาจารย์
อ้าวไม่ได้
เขาจี้คุณอนุทินทุกวันนะ
ไม่ได้ว่าอะไร <laughs> ผมคิดของผม
<laughs> อ๋อแล้วทำไมเขาต้องไปทุบเขียวล่ะอาจารย์
โอ้โหคือคือวันผมไม่ได้บอกว่าเขาจับกันแบบว่าจริงจังนะหมายว่าเฮ้ยต้องมาตั้งตั้งวอลลุ่มคุยกันนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า อ่า
คือผลประโยชน์มันลงตัวทั้งคู่คือสมมุติเรามองเป็นเกมว่ามันไปสู่การเมืองภายในที่จะมีการเลือกตั้งกันเนี่ย
อืม
วันนี้ถามว่าเทากับดำเนี่ยมันไปเข้ากระเป๋าใครเนี่ย
อืม
แล้วมันมาใช้จ่ายในการเลือกตั้งเนี่ย
อืม
โหสองสีนี้ลำบากทั้งคู่นะ
อ่าคนสงสัยสีไหนมากกว่ากันนะพูดง่าย
อ่า อ่า แล้วน้ำเงินเนี่ยถึงแม้ว่าโอเคก็ถือว่าเป็นระดับที่ขึ้นชื่อว่าหนึ่งรัฐบาล
ๆครับ
สองก็คือสปอนเซอร์ก็เยอะทุนที่ไม่ไม่ไม่อาจจะไม่ถึงขั้นเทาดำเนี่ยทุนขาวก็เยอะแต่ว่าถ้าเจอทุนเทาทุนดำเข้าไปอ่ะมันหนักมือนะคือเพราะทุนเทาทุนดำเนี่ยคือเหมือนเขาเขาเขาพิมพ์เงินได้เองอ่ะแล้วเขาเอามาฟอกเนี่ยแล้วเขาเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งเนี่ย
ครับ
อ่าทุนขาวทุนสปอนเซอร์สู้ไม่ไหวหรอกเพราะนี่อันนี้มันเป็นต้นทุนมันทำมาหากินมา
อืม ครับ
ในขณะเดียวกันทางฝั่งส้มเองเนี่ยคือเขาก็ต้องแสดงบทบาทเขาไม่กระแทกรัฐบาลเลยเขาก็เขาก็เสียเขาไม่กลัวหรอกว่าใครจะกระเป๋าหนักไม่หนักอ่ะเพราะเขาเป็นพรรคกระแส
ครับ
อ่าจ่ายเท่าไหร่เขาก็ไม่กลัว
อืม
แต่วันนี้บทบาทเขาคือเขายังไงก็ต้องคุมรัฐบาลตรวจสอบรัฐบาลถ้าไปนิ่งไม่ทำอะไรเลยเนี่ย
ฝ่ายค้ำมาอีก
ฝ่ายเดี๋ยวโดนโดน
เดี๋ยวโดนฝ่ายค้ำอีก
โดนฝ่ายค้ำอีก